สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาต่อกันในคลิปของส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ คนรักเก่า How are you สวัสดีวันหยุด สวัสดีวันแม่ด้วย สวัสดีวันแม่แห่งชาติ แล้วก็สวัสดีวันหยุดยาวๆสำหรับทุกคนไปเที่ยวไหนกันบ้างแชร์กันบ้างนะคะ โอเคไหม อาจารย์ก็มาไหว้แม่เหมือนกัน มากันที่ธาตุที่2ไปแล้ว1ธาตุนะคะ มากันที่ธาตุดินพฤษภกันมังกร เรามาดูสถานการณ์รัก เรามาดูว่าชีวิตคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะสองคนรักเก่าก็คือ เราดูซิว่าคนรัก1คนรักที่เลิกไปแล้ว2คนรักที่กำลังคาราคาซัง3สถานะไม่ชัดเจนหรือว่าเป็นอะไรที่มันมีประเด็นอ่ะมันมีประเด็น บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซกันไปแล้วด้วยล่ะอะไรอย่างเงี้ยประเด็นนั้นนะจ๊ะมากันที่ธาตุดินพฤษภกันมังกร นะจ๊ะเดี๋ยวนะ ไพ่ รวมกัน ธาตุดินพฤษภกันมังกรดูสถานการณ์อดีตปัจจุบันอนาคตของคุณก่อนชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ค่ะ มาสองใบมาสองใบอ่ะ มาสองใบค่ะ9เหรียญ9เหรียญ The Star คุณอาจจะดีลกับราศีกุม3ถ้วย ไปบรรลันลาที่ไหนมาจ๊ะดินจ๋าบรรลันราปล่องลอยที่ไหนมา9เหรียญโอ้มีรักครั้งใหม่ละจ๊ะมีรักครั้งใหม่ละจ๊ะเดนมีรักอีกแล้วเหรอจริงเด็เครียดอะไรอีกแล้วเนี่ยคิดมากเรื่องอะไรกินไม่ได้นอนไม่หลับเรื่องอะไร มีคนเข้ามาในความรักความสัมพันธ์เหรออยากได้อะไรจ๊ะ <laughs> อ่ะมา จะขยี้ใช่ไหมมาได้บอกว่าไม่เมื่อวานมีคนมาถามอาจารย์อาจารย์ดูเหงาหน่อยไม่ใช่พออาจารย์อ่านไพ่แนวแนวบวกๆแล้วอาจารย์ไม่ค่อยมีพลัง <laughs> ต้องอ่านแบบว่าขยี้แล้วอาจารย์จะมีพลังมากนึกออกไหม มา9เหรียญค่ะไพ่ของคุณเด่น9เหรียญตอนนี้โสดสวยระรวยมากมีเกณฑ์ไปทำศัลยกรรมมีเกณฑ์ไปท่องเที่ยวมีเกณฑ์ไปปาร์ตี้ hang out มีความรักครั้งใหม่เข้ามาด้วยนะคะในสถานการณ์ที่ผ่านมามีใครบางคนเดินจากคุณไปเดินจากไปแล้วตั้งนานตอนนี้อยู่กับตัวเองหรือไม่ก็ช่วงนี้ออกสังคมบ่อยไปปาร์ตี้ไป hang out กับเพื่อนฝูง มีความรู้สึกถึงคนที่ค่อนข้างมามีบทบาทและผลอิทธิพลต่อจิตใจคุณอาจจะเป็นราศีกุมนี้ก็ได้ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะคะแล้วก็ราศีกุม มีความน้อยใจที่เขาเดินจากไปนะหรือคุณเดินจากเขามาก็ไม่รู้แต่มีความน้อยใจมีความคิดมากมีความนอนไม่หลับเจ็ดตกนอนไม่หลับกลางค่ำกลางคืนก็ไม่นอนรู้สึกถึงอารมณ์พอกลางคืนปั๊บมันคิดถึงใครสักคนคนที่อาจจะเป็นเพื่อนตอนนี้อาจจะมีเกณฑ์ของเพื่อนเก่าเข้ามาเพื่อนเก่า เพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยเพื่อนร่วมงานก็ได้นะจ๊ะมีเกณฑ์ของการที่คุณจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้กับใครคนใหม่ๆในชีวิตจ้ะ มีคนเข้ามาเอาปะล่ะเอาปะ การเริ่มต้นใหม่ในความรักค่ะ แน่ๆนั่นแหละมาแล้วด้วยจริงๆด้วย คุณก็ค่อนข้างมีแรงปรารถนากับความต้องการใหม่ๆนั้นรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกเร้าใจรู้สึกอยากได้รู้สึกมันทำให้ใจเราเต้นตึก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  <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นใจไม่เต้นมานานแล้วนะอารมณ์ประมาณใจเต้นตุ๊กตุ๊กตุ๊บตับเลยประมาณนั้นนะจ๊ะแต่ทำไมคุณยังนิ่งอยู่ล่ะมีเกณฑ์ของการไปทำศัลยกรรมตกแต่งหรือการช็อปกระจายอาจจะ F นู่น F นี่กำลังใช้ตังค์เพื่อความสุข นะอารมณ์ประมาณนั้น ไพ่ของการงานไม่ค่อยขึ้นเนาะมันอาจจะเป็นวันหยุดก็ได้นะเนี่ยเด่นเนี่ยเด่นเด่นเด่นมีใครบางคนเดินจากคุณไปแต่ว่าถ้าส่องได้ก็ยังส่องเขาอยู่นะเซฟดาบ อดีตที่ผ่านมาใครคนหนึ่งทำให้คุณต้องเจ็บแสนสาหัสเป็นคนที่เด็กกว่าก็ได้หรือคุณทำเขาเจ็บก็ได้ไพ่เป็น vice versa ได้เพราะว่ามันคือ general reading คือดวงทั่วๆไป10ดาบนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้เลยอดีตที่ผ่านมา Justice คุณอาจจะคุยกับทหารตำรวจราชการอาจจะคุยกับราศีตุล มีความคิดที่แบบเจ็บสาหัสเหมือนกันในใครบางคนที่เขาเทเราไปอ่ะไม่รู้ว่าคุณเทเขาเขาเทคุณก็ไม่รู้ไพ่เป็น vice versa ได้นะคะไพ่อาจจะเป็นคุณเทเขาก็ได้เขาอาจจะไม่เทคุณก็ได้นะคะคุณเสียใจอยู่นะยังคงเสียใจเสียความรู้สึกเสียเวลาเสียเขาไปเสียดายเขาถ้าเป็นไปได้ในบางครั้งถ้าคุณมองถึงอนาคตว่าถ้าเป็นไปได้อยากไปแก้ไขอดีตที่ผิดพลาดของคุณคุณอาจจะดีลกับราศีสิงห์ได้แต่ทำใจได้แต่อดทนอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นะรักครั้งนี้ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ คิดถึงคนรักเก่าไหมคิดถึงคนรักเก่าหรืออยู่ๆเราก็หวนคำนึงถึงใครสักคนที่เขาเคยเป็นแฟนเก่าเป็นเพื่อนเก่าสมัยประถมมัธยมมหาลัยเป็นคนเก่าๆคบกันมาเนิ่นนานหรือมีคนเก่าๆกลับมาง้อคุณมะ มีมะ มีมะ <laughs> หรือมองถึงความรัก ของคนเก่าๆหรือใครบางคนที่ทำให้คุณต้องเจ็บคุณได้ไปรับรู้ข่าวสารรับรู้ข่าวคราวของเขาขึ้นมาอีกครั้งก็ได้เช่นเดียวกันโอเคไหม ไปต่อ ไปดูเขาคนนั้นของคุณค่ะ เขาคนนั้นของคุณ เขาคนนั้นของคุณเป็นยังไง ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างเขาคนนั้นของคุณค่ะ สามถ้วยเขาเป็นเพื่อนนะเขาอาจจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนกลุ่มไลน์ที่มีเพื่อนร่วมกันหรือเขาก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อคุณหรือคุณกับเขาไปอยู่ใน third party จ้ะ third ไหม The Hangman ก็มีความทุกข์อยู่บ้างนั่นแหละ เขาบอกว่าเป็นผู้ให้แต่ไม่ได้เป็นผู้รับค่ะค่อนข้างใจร้อนนะคนนี้ยอมหักไม่ยอมงอนะจะบอกซะก่อนคนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้แม่ม่ายก็ได้เขาบอกว่าหลุดพ้นแล้ว judgment การหลุดพ้นนะจ๊ะคนคนนี้นะคะตอนนี้อาจจะมีไปปาร์ตี้ hang out บ่อยมากออกสังคมออกงานออกการแต่ความทุกข์ยังมีค่ะการรอคอยใครสักคนสร้างความทุกข์กายทุกข์ใจให้เขาใจดีด้วยนะชอบทำบุญชอบทำบุญชอบทำทานแต่ว่าคนคนนี้ Knight of Swords นะเป็นคนใจร้อนชอบความตรงไปตรงมาไม่หวานกวานผ่าซากถ้าบทแม่จะวีนแม่วีนแม่เหวี่ยงเต็มเท่เหมือนกันนะจ๊ะพอดูสามถ้วยเขาซีสามถ้วยเขาคืออะไร Ace of โฟกัสเงินค่ะ คนมีฐานะนะหน้าที่ดีฐานะดีมีคนเข้าหาเขาเยอะด้วยนะ The Fool เขามีการเดินทางมีการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตมีอะไรกับใหม่ๆในชีวิตเข้ามาในชีวิตเขามากมายมากกว่าตอนที่อยู่กับคุณลักษณะของคนที่มีความรู้สึกว่าอยู่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันไม่ต้องมีใครจะไปไหนก็ไปจะทำอะไรก็ไปอะไรเงี้ยเด็กกว่าคุณนะคนคนนี้ เขาวางแผนในการใช้ชีวิตหรือระยะทางค่ะ เขาตัดจบกับคุณไปแล้วบางคนบล็อกไลน์ unfriend ไปเรียบร้อยละ ลบไลน์ลบเพื่อนบล็อกทุกอย่าง เขาบอกว่าที่ผ่านมาก็เจ็บในใจเจ็บในใจมาเนิ่นนาน <laughs> เก๋ป่ะอ่ะ คุณกับเขาทำไมเลิกกันล่ะทำไมก็เลิกกับเขาเด่นเพิร์สอบกันมังกร ทำไมเลิกกันล่ะเพราะอะไรถึงเลิกกัน Knight of Wands ค่ะ Knight ถือ ไม้เท้า King ขอโทษ King ถือไม้เท้าค่ะ คุณทำให้เขาเสียใจหรือเขาทำให้คุณเสียใจคะ ความสัมพันธ์ที่มองคนละมุมมองคนละมุมทำคนละอย่าง The Wheel of Fortune จักรวาลเหวี่ยงให้เขากับคุณต้องเจอกันและเหวี่ยงเขากับคุณต้องพลัดพรากจากกันอะไรไหม เซ็งเป็ดสี่ถ้วยค่ะสี่ถ้วยคือความไม่อยากได้ใยดีความรู้สึกที่ใครบางคนทิ้งกันไปก็เพราะอะไรล่ะเครียดจิตตกนอนไม่หลับ กินไม่ได้มีแต่ความเครียดถาถม มันไม่ถูกต้องตามคำนองของธรรมไหมรักที่ใครบางคนมีเจ้าของแล้วไหมรักที่ไม่มีสถานะไหมคุณไม่ให้สถานะหรือคุณไม่ให้ความสนใจเขามากเท่าที่ควรเขาเลยบอกว่าขี้เกียจอยู่กับตรงนี้แล้วเซ็งเป็ดมากเลยไม่อยู่แล้วไปแล้วนะจ๊ะ ในบางคนก่อนไปก่อนจากก็มีออกมาแบบว่าใช้คำพูดอะไร ส่งมาให้สักหนึ่งคำพูดและมันทำให้คุณรู้สึกถึงคำพูดนั้นน่ะมันเป็นคำพูดที่ค่อนข้างจะคุณรับไม่ได้หรือว่ามันเป็นคำพูดที่รุนแรงหรือว่าเขาไปรับรู้ว่าคุณทำอะไร นอกเหนือจากที่คุณบอกเขาหรือเปล่า The Empress เขาก็มีดีค่ะ เขามีดีนะคนคนนี้หน้าตาดีชีวิตดูโปรไฟล์ดีชีวิตดูดีดีอารมณ์นั้นนะจ๊ะที่เลิกกันเพราะว่าหนึ่งความรักที่รักกันแต่มันเป็นความรักมันรักจริงๆไหมคุณรักเขาหรือเปล่าหรือเขารักคุณเขามองว่าเขารักคุณนะแต่ว่าคุณไม่รักเขาคุณไม่ต้องการไม่อยากได้คุณไปหลอกอะไรเขาไว้ดินฮะไปหลอกอะไรเขาไว้ <laughs> The Hierophant ไพ่ของพระสังฆราชไพ่ของการ ที่ความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีแค่ไหม อ่ะ เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง คนที่คุณรักเนี่ยเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังคะ เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง Ace of Pentacles คนนี้ชอบเงินนะคนนี้ชอบเงินถามว่ามีคนใหม่ไหมคุณน่าจะมีคนใหม่คุณทำให้เขาเอางี้อาจารย์มองเห็นว่าเขามีคนใหม่ไหม เขามีคนเข้าหาแต่เขาไม่ชอบเขามองว่าที่เขาจบกับคุณนะเพราะเขาเจ็บกับคุณมากคุณทำร้ายเขาแสนสาหัสมากเช่นคุณอาจจะไม่ซื่อกับเขาคุณอาจจะไปคุยกับคนอื่นไพ่เป็นไวเวอร์ซาได้ในขณะที่อ่านไม่เป็นคุณทำเขาเขาก็ทำคุณนะคะเขาบอกว่าเป็นผู้ให้แล้วไม่ได้รับไม่รู้จะอยู่ทำไมคะอยู่ในนี้อยู่ตรงนี้มีแต่ความเจ็บช้ำน้ำใจมีแต่คราบน้ำตามีแต่ความวิตกกังวลมีแต่การร้องไห้มีแต่การโดนแทงข้างหลังซึ่ง คนคนนี้ไม่ชอบการโดนแทงข้างหลังเขาคิดว่าถ้ามันอยู่แล้วมันทิปสิบดาบ เจ็บขนาดนี้ก็อย่าไปอยู่มันเลยไปเถอะไปข้างหน้าไปโฟกัสงานโฟกัสเงินโฟกัสความสำเร็จดีกว่าเขามองว่าคุณ choice เยอะ อารมณ์นั้นเขามีคนใหม่ไหมคนมาจีบเยอะเลยจะบอกให้7ถ้วยทีเดียวคนมาจีบเยอะแต่ว่าเขา ไม่โฟกัสกับคนเลยโฟกัสแต่กับเงินเขาอยากได้บ้านอยากได้เงินอยากได้งาน ประมาณนั้น เขายังคิดถึงคุณไหมคะเขายังคิดถึงคุณไหม เขายังคิดถึงคุณไหม สามดาบ ไม่รักไม่เจ็บค่ะเขาคงแต่รักคุณมากแล้วเจ็บมาก The High Priestess คุณอาจจะเป็นความรักในความลับก็ได้ The High Priestess The Empress The Empress เขาส่องคุณอยู่นะถ้ามีช่องทางไหนที่ส่องได้ ส่องไปเจ็บไปส่องไปทุกไปเขาไม่ได้อยากออกไปหรอกกับความรักครั้งเนี้ย เขาคุณทำให้เขาเจ็บมาก ไม่รักไม่เจ็บเขายังรักคุณค่ะแต่รักนั้นฉันไม่เอาแล้วค่ะเขาบอกว่าจบ The Death เขาหันหลังให้คุณแล้วว่า รักน่ะรักอยากได้ด้วยแต่ไม่เอาแล้ว10ดาบแบบนี้เนี่ยเกิดเจอ10ดาบเมื่อกี้เจอ The Death แบบนี้เนี่ยไปแล้วค่ะเขาเจ็บกับคุณมามากเขาทุกข์กับคุณมาเยอะเขารู้สึกถึงความไม่ชัดเจนของคุณและเขารู้สึกถึงการที่ถูกคุณแทงข้างหลังเด่นคุณไปทำอะไรเขา <laughs> หรือเปล่าถ้าคุณไม่ทำเขาเขาก็ทำคุณอะไรประมาณนี้โอเคไหมคุณอาจจะดีลกับพิจิกค่ะโอเค อ่ะ เขาอยากกลับมาหาคุณไหม เขาอยากกลับมาหาคุณไหมคะ เขาอยากกลับมาไหม ความรู้สึกของเขายังกลับไม่ได้ไปไม่ถึงค่ะยังคิดถึง The Star การเริ่มต้นการเยียวยาการสู่สิ่งใหม่ The Tower ค่ะ The Tower ถ้าถามว่าอยากกลับมาไหมในบางครั้งเขายังรีรอถึงอาการคิดถึงอยากมีคุณไว้ในชีวิตแต่เขากลับมาคิดได้ว่าการมีคุณไว้ในชีวิตมันเป็น toxic มันเป็นความเจ็บช้ำสู้ไม่มีดีกว่าอารมณ์นั้นเขาถึงยอมจบแล้วจากไปนะจ๊ะแค่ไหม ถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรคุณ ขอไพ่ชุดนี้ของการฝากบอก ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไรคุณคะ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ ฉันซ่อนความเป็นตัวตนของฉันเวลาอยู่กับคุณ เขาอาจจะพยายามทำปรับตัวเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเพื่อคุณทุกอย่างแต่มันไปไม่ได้เขาพยายามปรับและเปลี่ยนแล้วค่ะ ฉันคิดถึงคุณ ถึง คิดถึงคุณ แม้นว่าเราจะเลิกกันแล้วเขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาถึงแม้นคุณและเขาจะเลิกกันแล้วค่ะ ฉันหวัง ว่าฉันจะดูแลคุณให้ดีกว่านี้เขาหวังว่าเขาอาจจะดูแลคุณได้ดีกว่านี้หรือที่ผ่านมาเขาอาจจะดูแลคุณได้ไม่ดีพอ ฉันรู้สึกว่า ฉันมีความสุขมากในตอนที่ไม่มีฉัน เขาบอกว่าเขารู้สึกว่า ความรู้สึกฉันรู้สึกว่า เขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากตอนเนี้ย ที่เขาไม่มีคุณนะ <laughs> อารมณ์นั้น คุณและฉันต่างเด็กเกินไปที่จะรักกันเขาอาจความคิดเขาอาจจะเด็กเกินไปอีกใบหนึ่งนะ ฉันหวังว่าฉันจะได้แชร์ข่าวดีให้คุณเขาอาจจะมีข่าวดีหรือเขาอาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือเขามีข่าวดีๆอะไรเขาก็อยากจะแชร์ให้คุณได้รับรู้นะให้คุณได้รับรู้ให้คุณได้อิจฉาเล่นว่าฉันเลิกกับคุณไปแล้วฉันมีความสุขดีฉันไปดีแล้วฉันมีความสุขมากกว่าตอนที่อยู่กับคุณอีกอะไรอย่างเงี้ยประชดประชันนิดหน่อย <laughs> ออกแนวประชดประชันนิดหน่อยโอเคไหมอ่ะ ถ้า ขอไพ่แนะนำให้คุณหน่อยกับความรักความสัมพันธ์นี้ เมื่อกี้ถามว่าเขาจะกลับมาไหมขอดูซิว่าเขาจะกลับมาไหม นี่ใหม่ อาจารย์เป็นโรคจิตเลยทีนี้อาจารย์ต้องมานั่งถามไม่เนี่ย คุณหาแง่ดีในที่เจอเขาจะกลับมาไหม รักษาสุขภาพด้วยเขาบอกรักษาสุขภาพด้วย เขาหาในความดีของคุณไม่เจอเลยค่ะ <laughs> ไพ่เป็นไวเบอร์ซ่าได้นะคะไม่เป็นคุณก็เป็นเขานะเพราะฉะนั้นถ้าไพ่อาจารย์บอกว่าเขา คุยหาแง่ดีในสิ่งที่เจอ เว้นระยะห่างเขาบอกว่ารักกันก็จริงแต่ห่างกันแบบนี้ก็ดีแล้วประมาณนั้นนะจ๊ะตัวช่วยเขาพยายามไปทำงานไปทำนู่นทำนี่เพื่อให้ลืมคุณให้ได้ประมาณนั้นเขาจะกลับมาไหมเนี่ยมองแล้วไม่น่าจะกลับเลยเนี่ยไม่กลับแล้วมั้ง อุปสรรคคือบทพิสูจน์เขาบอกว่าความเจ็บปวดอุปสรรคของเขาคือความเจ็บปวดความเจ็บปวดของเขาไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหนมันเป็นบทเรียนสอนใจเพื่อให้ได้เขาอยู่ให้เพื่อเขาได้ให้เข้มแข็งให้อยู่รอดให้ปลอดภัยให้เดินไปข้างหน้าได้อุปสรรคคือบทพิสูจน์หรือว่า ความหวังอีกใบ บทเรียนคุณสร้างบทเรียนราคาแพงให้เขามากๆเลยไม่รู้ไปทำอะไรเขาละเขามีบทเรียนราคาแพงจากคุณไม่รู้ว่าคุณไปโกหกไม่รู้ว่าคุณไปแทงข้างหลังหรือทำอะไรเขาถ้าไม่คุณทำเขาก็ทำคุณโอเคไหมจบนะ <laughs> ขอไพ่แนะนำให้ดินหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำให้ดินหน่อย ขอไพ่แนะนำสัก5 ใบดิ The Lover ค่ะรักมาอีกแล้วเหรอจ๊ะดินเอ้ยคุณก็ยังรักเขาอยู่นี่นะ แต่ว่ามันมีอุปหามันมีอุปสรรคมันมีคนขวางเราสองคนไม่ให้เราสองคนรักกัน คุณยังต้องการคุณยังอยากได้ความรักความสัมพันธ์นี้อยู่แต่คุณไม่ทำอะไร คุณรักครอบครัวค่ะคุณมีครอบครัวแล้วดินความรักและอุปสรรคที่เขาขวางกั้นคือครอบครัวคุณเมียคุณไม่ให้คุณไปรักเขาผัวคุณไม่ให้คุณไปรักเขา <laughs> เฉพาะคนมีครอบครัวนะ เฉพาะคนมีครอบครัวคุณโฟกัสกับครอบครัว ถึงคุณอยากได้เขามากแต่คุณก็นึกถึงครอบครัวถ้าคุณมีครอบครัวแล้วแล้วไปมีกิ๊กแล้วไปมีความสัมพันธ์ซ้อนสิ่งที่คุณทำก็ถูกแล้วเป็นสิ่งที่ดีแล้วที่คุณจะต้องไปรักครอบครัวของคุณค่ะเขาคือครอบครัว Family ของคุณถ้าคุณยังไม่รักครอบครัวแล้วแต่ไปรักคนอื่นมันก็กระไรอยู่เนาะโอเคปะ โอเคตัดสินใจซะว่าคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้กลับไปเริ่มต้นกับครอบครัวกลับไปรักครอบครัวกลับไปต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคของคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณซะสองดาบมารออยู่ตรงนี้คุณจะอยากไปเปิดความสัมพันธ์กับใครอีกไม่รู้แต่ว่าตรองดีๆว่าความสัมพันธ์นั้นจะนำมาซึ่งความทุกข์กายทุกข์ใจของคุณทีหลังหรือเปล่า นะบางทีบางคนคนเราก็มีความสุขดีๆก็ไม่ชอบเนาะก็หาเรื่องใส่ตัวประมาณนั้นนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ